นี่ทางนี้สามแยก สามแยกคำตะกร้าแล้วก็อากาศอำนวยใช่ไหมปะ
กุดเรือคำ
กุดเรือคำทางนี้ใช่ไหมไปทางนี้ใช่ไหม
กุดเรือคำไปทางนี้ล่ะ
ติดไฟแดงนี่นะไปทางนี้นะกุลคำ อ๋อ
ทางนี้ไปคำตะกร้า
แสดงว่าไปทางบ้านเราใกล้กว่าทางโคกสีใกล้กว่าใช่ไหม
แม่น
ทางนี้ก็ทางตรงไปก็บึงกาฬเนาะ ทางย้อนหลังเราก็อำเภอพังโคน
พังโคน วานอน
ทางตรงไปก็คือบึงกาฬวานอนเอ้ยพังโคนวานอนข้างหลังเนาะย้อนหลังไปเนาะ
วานอน
ทางข้างหน้าก็คือ บึงกาฬไปทางซ้ายมือก็จะเป็นกุดเรือคำเนี่ย ตอนนี้เรากำลังติดไฟแดงอยู่นะคะ
แต่ก่อนบ่มีไฟแดง
ใช่ โอ้ ขี่ถ้าค่อยขี่รถเครื่องมาค่อยลืมค่อยหลงทางมันมีปะจะเชื่อไหม
ลงในบ่รู้จักสังเกต
มันรู้จะสังเกตจุดไหนบ้านเจ้ายิ่งไปเข้าบ้านเจ้าเขตบ้านเจ้าก็ยิ่งงงใหญ่เลย
โอ้ ไปเที่ยวรอบเดียวก็จำได้เบิด
โอ้แม่นแล้วเจ้าเนาะคนถิ่นเนาะค่อยคน
บ่แล้วไปทางใดก็ช่าง
นั่นเนาะ เก่งเก่งเก่ง
แล้วไปเอารถอยู่โคราชก็ยัง
เออผู้ชายทำไมเขาเก่งกว่าผู้หญิงตรงนี้แหละ
บ่รู้จักสังเกต
ค่อยไม่ชอบเดินทางไกลด้วยตัวของตัวเองนั่นแหละ เจ้าเชื่อไหมค่อยอยู่นครพนมอ่ะค่อยเข้าในค่อยปั่นจักรยานไปในเมืองอ่ะ ค่อยหาทางออกไม่เจอต้องไปถามจราจร ค่อยกับเล่อ่ะเพื่อนค่อยอ่ะ ตอนนั้นนะกำลังแตกสาวขึ้นแตกสาวอ่ะ จราจรถามว่าบ้านอยู่ไหนเขาบอกว่าอยู่หลังโรงพยาบาล <laughs> แล้วเข้ามาทางไหนแกบอก ลืมแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เลยชี้ไปทางริมโขงเลาะริมโขงไปแกบอกเดี๋ยวก็ถึงบ้านแกว่าอย่างเงี้ยโอ้ยผู้สาวน้อยเอ้ยสำน้อยเอ้ยว่าเข้าเมืองเลยแค่นี้ก็ยังหลงทางละ โอ้หนองแวงใต้บ้านหนองแวงใต้เนาะ วันนี้เราถึงหนองแวงใต้นะคะ
แต่บ่รู้ เจ้าบ่รู้ของเจ้าดอกจุดเป็นตาให้สังเกตเจ้าก็บ่สังเกต
โอ้ยปะ ตรงนี้ถนนตรงนี้เขาจำได้อยู่เนี่ยเขามาทางนี้เขาได้อยู่แต่เข้าเขตบริเวณอำเภอเซกาทำเข้าไปบ้านเจ้าเนาะเขาจำบ่ได้
จุดสังเกตโรงเรียน หนองแวงวิทยา ลานพื้นที่
นี่เป็น เขตตำบลหนองแวง